สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวเครื่องดื่มนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมมากันกับ R U COCO อะไรวะ
You suck!
R U COCO เมล็ดกาแฟอาราบิก้าคั่วบด 100% สกัดด้วยน้ำมะพร้าวนั่นเองนะครับ เฮ้ยกล่องมันดูแบบดำๆน้ำตาลดีดูเท่ๆดีเหมือนกันนะก่อนหน้านี้ผมเคยเอามารีวิวแล้วล่ะไอ้ R U COCO เนี่ยแต่ว่าเป็นน้ำมะพร้าวแบบ 100% นะมันจะอยู่ในคลิปไอ้รีวิวน้ำมะพร้าวอะฮะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างบนให้นะ เรามาลองชิมไอ้
Okay.
R U COCO นี่กันเลยดีกว่าครับ โอ้ยกิน แม่งเข้มว่ะ ดูดิรสชาติมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย มันจะเป็นรสชาติมันประมาณแบบ น้ำมะพร้าวเหมือนไอตัวแรกที่เขาออกมา ตัวหน้าที่ผมรีวิวไปที่พูดข้างต้นอะนะ ส่วนความเป็นกาแฟคือมันเข้ามากันแบบว่าไม่มีรสชาติอะไรเลยอะครับไม่หวานเลย ไม่มีอย่างอื่นเลยมันจะแบบจืดมาแล้วก็เปรี้ยวๆแกมที่ข้างลิ้นอย่างเงี้ยครับ จะว่ามันอร่อยไหมผมให้นิยามมันว่ามันแปลกดีกว่า มันแปลกมากเลยอะ พูดไม่ถูกเลยอะครับมันจะจืดๆอะ กลิ่นของกาแฟโอเคมันชัดอยู่แต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วอะ มันเหมือนไม่มีรสชาติอะไรเลยอะ มันน่าจะเป็นการสกัดแบบอย่างที่เขาว่าแหละฮะน้ำมะพร้าว 100% อาราบิก้าคั่วบด 100% ก็คือเขาจะไม่ใส่อะไรมาเลยไงมันให้ความรู้สึกแบบ ธรรมชาติที่สุดอะนะ
Okay.
ยังไงถ้าเพื่อนๆงงที่ผมอธิบายนะก็ไปหาซื้อมาลองทานเพื่อไขข้อสงสัยเอาเองดีกว่านะฮะมันก็มีขายที่เซเว่นนะฮะและร้านค้าชั้นนำทั่วไปนั่นเองนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับให้กับช่อง FamilyMe5 ของเรากันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบาย